ท่านผู้ชมครับเรามาชมวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพนะเอาไว้ใช้เองรดน้ำต้นไม้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ นี่ครับประกอบด้วยอะไรบ้างน้ำหมักชีวภาพที่เราจะทำวันนี้ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่า ในการหมักน้ำหมักชีวภาพนี้มีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือวัสดุนะฮะที่เอ่อเรามีอยู่ในบ้านก็คือ ผลมะม่วงที่มันร่วงออกมาจากต้นครับท่านผู้ชมเรานำผลมะม่วงเล็กๆนะครับ ซึ่งมี รสมันครับและเปรี้ยวผสมผสานกันท่านผู้ชมก็จะเอานำมาทำการนะครับแบ่งนะฮะหรือตัดให้เป็นชิ้นๆนะครับให้ให้ให้สามารถเอาไปหมักแล้วเอ่อ ขายน้ำเชื้อออกมาได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นชมพู่ เป็นชมพู่ของเรานะฮะก็เป็นผลชมพู่ที่ร่วงลงมาเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นพืชผักมะละกอครับท่านผู้ชม พืชผักมะละกอเราก็ใส่ได้ท่านผู้ชมครับเราก็นำเอาพืชผักมะละกอตรงนี้เอามาใส่ในส่วนหมักของมัน ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้นะฮะเป็นน้ำตาลทรายแดงครับท่านผู้ชมประมาณนะฮะลิตรครึ่งนะฮะท่านผู้ชมเอามาเจือจางกับน้ำเพื่อเพิ่มน้ำตาลท่านผู้ชมครับ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมวิธีการเอ่อ หมักน้ำหมักชีวภาพกันดีกว่าท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราไว้ อุปกรณ์ที่เราไว้หมักครับท่านผู้ชมก็จะเป็นตู้นะฮะตู้ปลาที่เราไม่ใช้แล้วนะฮะบรรจุน้ำได้ถึงหกสิบลิตรครับท่านผู้ชมแต่เราใส่น้ำไปเพียงแค่ยี่สี่สิบลิตรเองท่านผู้ชมนะพร้อมกับให้ออกซิเจน ครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของทำปฏิกิริยา นะกับส่วนผสมครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำกันอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอาน้ำตาลทรายแดงนะครับท่านผู้ชม นะฮะเอามาเจือจางกับน้ำก่อนท่านผู้ชมครับ นี่ครับใส่ก็ใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม นี่ครับเป็นน้ำตาลทรายแดงครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมเราเอาไม้ นะครับ กวนให้กับให้ส่วนผสมระหว่างน้ำกับน้ำตาลทรายแดงเข้ากัน ครับ ครับ มันก็ ออกซิเจนก็จะทำงานไปเรื่อยๆเป็นการเติมอากาศครับท่านผู้ชมนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนผสมของ วัตถุที่เราจะลงเอาไปนะครับเเตรียมหมักครับนั่นก็คือก็คือขั้นตอนแรกก็จะเป็น ผักครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอาผักนะครับกับชมพู่ใส่ลงไปเลยท่านผู้ชมครับ ให้ไปย่อยสลายอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ และตามด้วยชมพู่ครับท่านผู้ชม นี่ชมพู่นี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม ให้เขาย่อยสลายครับท่านผู้ชม เป็นวิธี การทำน้ำหมักชีวภาพครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเราก็นำเอามะม่วงนะฮะที่ร่วงลงมา จากต้นนะครับใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะหมักทิ้งเอาไว้นะประมาณสักหนึ่งเดือนเราก็จะได้น้ำหมักสำหรับปุ๋ยในส่วนตรงนี้ก็จะมี ผักที่เราไม่ต้องการหรือผักที่จะเสียเราก็เอามาผสมผสานกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เติมออกซิเจนไปตลอดนะครับ เพื่อจะ การเติมออกซิเจนเพื่อจะเอ่อเพิ่ม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นออกซิเจนก็เป็นออกซิเจนปลาธรรมดานี่เอง เราก็จะเทน้ำตาลนี่ กากน้ำตาลยังเหลืออีกครับท่านผู้ชมเราก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมให้เราคนน้ำตาลกับน้ำให้เข้าที่ นะครับ ครับเราก็จะเสร็จกรรมวิธีของการทำน้ำหมักชีวภาพเดี๋ยวเราจะหาฝามาปิดเอาไว้ครับท่านผู้ชมเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงให้อะไรลงไปครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นเราก็หาฝามาปิดเอาไว้ทิ้งไว้ประมาณสามสิบวันครับท่านผู้ชม นะฮะเอ่อเราต้องจดวันที่ไว้ว่าเราเริ่มทำเมื่อไหร่เพราะเราทำหลายบ่อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อที่ผมทำน้ำหมักชีวภาพเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มสัดส่วนลงไปนิดหนึ่งในส่วนของตรงนี้ ก็คือนะฮะ ลักษณะที่ว่าเออเราจะเติม ในส่วนของ ปุ๋ยมูลหมักไส้เดือนลงไปครับอันนี้เป็นปุ๋ยมูลหมักไส้เดือน นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มอานุภาพในการ ทำน้ำหมักชีวภาพให้มากขึ้นครับท่านผู้ชมครับ นะเราจะทิ้งตรงนี้ไว้อีกประมาณสักสามสิบวันครับ เราก็จะมาปิดนะฮะ นะครับปิดไม่ให้เอ่อสิ่งอะไรลงไปนะครับ นี่ครับ ครับ ทิ้งไว้ประมาณสามสิบวันครับท่านผู้ชมครับน้ำหมักชีวภาพท่านผู้ชมครับนี่คือน้ำหมักชีวภาพที่เราผลิตขึ้นมาได้แล้วเราก็ใช้กับการรดต้นไม้นะครับว่าเราได้ผลขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับน้ำหมักชีวภาพที่เราผลิตได้ขึ้นมาครับประมาณ ห้าสิบห้าลิตรครับท่านผู้ชมเราก็เอาไว้รดน้ำต้นไม้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง สารเคมีใดๆทั้งสิ้นหรือปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยชีวภาพทั้งนี้ ท่านผู้ชมครับนี่คือผลผลิตที่เราเอ่อใช้น้ำหมักชีวภาพในการปลูกต้นไม้โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใดทั้งสิ้นนี่ครับต้นมะเขือเทศ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดกงามเลยครับ นะฮะ นี่ครับต้นมะเขือเทศครับมีหลายต้นครับท่านผู้ชมครับนะทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ นี่ครับเป็นมะเขือเทศนะของเราครับท่านผู้ชม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือเจ้าพระยาครับมะเขือเปราะ นะครับ ส่วนซุ้มตรงนั้นท่านผู้ชมก็จะเป็นแปลงมะเขือเทศทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นแตงกวาครับท่านผู้ชม ครับแปลงผักกวางตุ้งของเราปลูกขึ้นมาเองท่านผู้ชมใช้แต่น้ำหมักชีวภาพไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยนะใช้แต่ปุ๋ยที่เราหมักขึ้นมาเองครับท่านผู้ชมครับ ประมาณสามวันสี่วันเราก็ฉีดทิ้ง นะฮะวิธีการฉีดเราก็ผสมกับกระบอกป๊อกกี้อัตราในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งครับท่านผู้ชมครับ ครับ ตรงนี้เป็นต้นแมงลักที่เราเพาะเอาไว้ครับท่านผู้ชม นะฮะเป็นผักสวนครัวกินได้ ทุกอย่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเรานะฮะใช้กรรมวิธีของน้ำหมักชีวภาพทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นโหระพาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตรงนี้ผมตั้งใจทำเป็นซุ้มผักครับท่านผู้ชมครับ ในซุ้มผักตรงนี้ก็มีบวบนะฮะ แล้วก็มะเขือสาลีครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ กำลังออกเลยท่านผู้ชม ผมพยายามจะทำเป็นซุ้มผักครับตรงนี้ก็เป็นผลผลิตของบวบครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ <coughs> ตรงนี้ก็มะเขือสาลีครับท่านผู้ชมครับ ทุกอย่างตรงนี้เราใช้น้ำหมักชีวภาพในการ ให้อาหารกับต้นไม้ของเราทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นบวกกลมครับท่านผู้ชม นะตรงนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อ ถั่วพูนะครับถั่วพูผม กำลังออกเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ต้นถั่วพูครับทั้งนั้นเลยนะทั้งแถบตรงนี้จะเป็นต้นถั่วพูทั้งนั้นครับท่านผู้ชม นะ ถั่วพูนี้ได้รับอาหารและธาตุจากน้ำหมักชีวภาพ ที่เราไว้ใช้ฉีดทุกวันดอกก็ออกงามครับท่านผู้ชมนะ ได้กินทุกวันแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ถั่วพูผลผลิตของถั่วพูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เด็ดได้ทานทุกวันครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นแปลงกะเพราครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นแปลงกะเพราที่เราปลูกเอาไว้นะฮะได้กินทุกวันแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับแปลงกะเพรานี่ครับ ส่วนหนึ่งก็จะมีมะเขือเทศแซมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับแปลงผักที่เราใช้ ผลผลิตของน้ำหมักชีวภาพตรงนี้ครับท่านผู้ชม ก็เป็นต้นพริกกะเหรี่ยงครับกำลังออกเลยครับท่านผู้ชมนี่ ต้นพริกกะเหรี่ยงนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวพริกกะเหรี่ยงครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับที่เราปลูกเอาไว้โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ ใช้น้ำหมักชีวภาพตรงนี้ให้กับเขา ตรงนี้นะฮะเป็นส่วน เราปลูกบวบเอาไว้ครับท่านผู้ชม บวบก็ได้ทานแล้วครับท่านผู้ชมทานมา หลายรุ่นแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับบวบครับบวบกำลังโตเลย อันนี้เป็นผักสวนครัวที่เราปลูกขึ้นมาเอาไว้รับทานเองครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการปลูกขึ้นมาทีหลัง นะให้เป็นการต่อเนื่องครับท่านผู้ชมปลูกบวบแบบต่อเนื่องนะฮะกินเป็นรุ่นๆไปครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้นชมพู่ของเราครับท่านผู้ชมผลผลิตปีนี้ต้นชมพู่เยอะมากครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ร่วงเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับผลชมพู่ ก็ได้น้ำหมักชีวภาพตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับชมพู่ครับท่านผู้ชม เริ่มออกนะฮะเออเยอะเลยครับผลเต็มเลยท่านผู้ชม นะ ที่อยู่ในนั้นคือชมพู่ทั้งนั้นนะครับต้นชมพู่ต้นนี้ดกมากท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผมรดน้ำหมักชีวภาพเกือบทุกวันท่านผู้ชมครับ นี่ครับผลชมพู่ครับท่านผู้ชมนะฮะ ร่วงทุกวันท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ก็เป็นมะม่วงมันของเราเขียวเสวยครับท่านผู้ชมเป็นมะม่วงของเรานะที่เราปลูกเอาไว้โดยใช้น้ำหมักชีวภาพ นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมมะม่วงทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับสรุปผลผลิตของน้ำหมักชีวภาพนะครับท่านผู้ชมสามารถนะไว้ใช้เองไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยชีวภาพไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใช้เลยครับใช้แต่ปุ๋ยชีวภาพของเราที่ เราหมักขึ้นมาเองครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ก็อีก ตัวอย่างหนึ่งครับคือต้นมะละกอครับท่านผู้ชม มะละกอฮอลแลนด์ครับท่านผู้ชมครับ กำลังออกผลผลิตเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมะละกอฮอลแลนด์ครับท่านผู้ชมครับ ก็ใช้น้ำหมักชีวภาพของเรานี่เองครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบวบนะฮะที่เราปลูกไว้อีกตำแหน่งหนึ่งกำลังเจริญงอกงามเลยครับ อันนี้เราปาดได้เลยครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยหมักไม่ได้ใช้ปุ๋ยเอ่อเคมีใดๆทั้งสิ้นใช้แต่หมุย ปุ๋ยหมักชีวภาพครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับขั้นตอนการใช้น้ำหมักชีวภาพของเรา ก็คือ ถังนี้ครับ น้ำประมาณ ห้าลิตรท่านผู้ชมครับ เราก็จะนำนะฮะน้ำหมักชีวภาพใส่ลงไปพอประมาณครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่คือน้ำหมักชีวภาพที่เรา น้ำหมักชีวภาพที่เราเอ่อ เก็บมาใส่แกลลอนไว้ครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ผสมในน้ำแค่นี้เองครับท่านผู้ชม ครับรอให้เขาเข้าที่ครับเราก็จะนำเอาไปลดนะครับท่านผู้ชมครับ ครับวิธีการลดก็เหมือนลดน้ำต้นไม้ทั่วไปแหละครับท่านผู้ชมนี่ครับ ครับ ลดเข้าไปครับท่านผู้ชม เวลาลดก็ลดทั้งใบทั้งต้นไปเลยท่านผู้ชม นะ เพราะอานุภาพของน้ำหมักชีวภาพตรงนี้ จะลงไปทำปฏิกิริยานะฮะกับทั้งดอกทั้งใบ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีหนึ่งวิธีที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็คือวิธีการลด การใช้น้ำหมักชีวภาพของเราก็คือผสมอัตราส่วนน้ำลงไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับอัตราส่วนก็คือน้ำหมักชีวภาพ ของครึ่งลิตรต่อครึ่งลิตรครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวนี้เอาไว้ฉีดครับท่านผู้ชม ฉีดเพื่อเร่งดอกเร่งใบครับท่านผู้ชม ให้ใบเขามีความเขียว นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมแค่นี้แล้วครับท่านผู้ชม วิธีการฉีดครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ วิธีการฉีดก็จะใช้การฉีดแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ย ฉีดเพิ่มทางใบครับท่านผู้ชม จะทำให้น้ำหมักชีวภาพ นะฮะเข้าไปในส่วนของลำต้นและใบช่วยบำรุงใบและเพิ่มผลผลิตก็คือเพิ่มดอกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับวิธีการ การใช้สองอย่างนี้ครับท่านผู้ชม การใช้น้ำหมักชีวภาพแบบฉีดและลดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นแบบฉีดครับท่านผู้ชม เป็นยังไงมั่งครับท่านผู้ชมครับ จะเอ่อ การใช้น้ำหมักชีวภาพของผมก็คือแบบ ฉีดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ต้นเป็นต้นมะเขือนะครับมะเขือเปราะ นี่ครับ ฉีดในส่วนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เร่งดอกเร่งใบครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกเขาก็เริ่มออกมาพอดีเลยครับนี่ครับนี่ครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นใช้แต่น้ำหมักชีวภาพที่เรา เอ่อหมักขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชมครับ